สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย และบลจกรุงศรีลงทุนในกองทุนรวม เลือกบลจกรุงศรีโทร 026575757 Plan your money โทร 1572 กด 5 ให้คำแนะนำการออมและการลงทุน
ถ้าคนที่เครดิตไม่ดีเคยผิดชำระหนี้ จะมีวิธีการแก้ไขให้กลับมาเป็นเครดิตดีเหมือนเดิมได้ยังไงคะ
สวัสดีค่ะคุณนิวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
ค่ะเราอยู่กับคุณนิวัฒน์ กาญจนภูมินทร์นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินนะคะจะมาคุยกับเราต่อนะคะใน Smart Money กระเป๋าตังกระเป๋าตุงค่ะวันนี้เราคุยกันเรื่องเครดิตเสียแก้อย่างไรนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปแก้เครดิตเสียเนี่ยต้องทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมแล้วก็คนไทยหลายๆคนก่อนนะคะที่อาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของการแบ็คลิสต์นะคะหลายคนบอกว่าเวลาไปขอสินเชื่อขอกู้ไม่ผ่านเพราะว่าโดนแบ็คลิสต์โดยเครดิตบูโรแต่ข้อเท็จจริงจริงๆแล้วเป็นยังไงคะคุณนิวัฒน์
ครับ ครับจริงๆแล้ว เครดิตบูโรนะครับ หรือ สถาบันที่เก็บข้อมูลเครดิตเนี่ยนะครับเขาไม่มีอำนาจจะไปแบล็คลิสต์ใคร
อือหือ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาเก็บ คือประวัติ
ค่ะ
ของการใช้สินเชื่อของลูกค้าของธนาคารพาณิชย์หรือสถาบันการเงินทุกๆรายนะครับแล้วก็ทุกๆบัญชีนะครับคราวนี้ในความหมายของคำว่า
ค่ะ
blacklist ที่เราบอกว่าเราติดหรืออะไรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นความหมายในเชิงที่ว่า ประวัติเนี่ย
อือหือ
มีเรื่องของประวัติที่อาจจะทำให้สถาบันการเงินเนี่ยเขาเกิดความลังเล
ค่ะ
ในการให้สินเชื่อ นะครับก็เช่นประวัติเรื่องการผิดนัดชำระ
อืม
นะครับซึ่งการผิดนัดชำระก็ขึ้นอยู่กับว่าผิดนัดตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงแล้วปัจจุบันได้ชำระแล้วหรือเปล่านะครับอย่างไรก็ดีเนี่ย
ค่ะ
การให้สินเชื่อเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่เพียง ประวัติไอตัวข้อมูลเครดิตเท่านั้น
ค่ะ
นะครับมันยังขึ้นอยู่กับ factor อื่นๆปัจจัยอื่นๆอีก
อือฮึ เช่นอะไรคะ
คุณเฟิร์นจำได้ไหมครับเรื่อง 5C ของเรา
อ๋อค่ะ
นะครับ อันแรกคือ character หรือ credit reputation ก็คือตัวข้อมูลเครดิตนั้น
ค่ะ
นะครับตัวที่2ก็คือ capital
อือฮึ
คือทุนนะครับ เราต้องมีทุนนะครับสำหรับตัวบริษัทก็ต้องมีทุน
ใช่ค่ะ
ถ้าสำหรับ
คนทั่วไป
บุคคลก็คือต้องมีสินทรัพย์นะครับตัวที่3คือ
อะฮะ
capability คือรายได้
ค่ะ
นะครับตัวบริษัทก็ต้องผลิตรายได้ มีรายรับมากกว่ารายจ่ายมีกำไรนะครับเขาถึงจะปล่อยกู้
อือฮึ เหมือนเราก็เหมือนกัน
เหมือนเราก็ต้องมีรายได้
ค่ะ
มากกว่ารายจ่ายแล้วเหลือแล้วเนี่ยเขาถึงจะปล่อยกู้เรานะครับเพราะว่าเมื่อเขาปล่อยกู้แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยคือตัวที่จะต้องเอามาจ่าย
อือฮึ อืม ค่ะ
นะครับตัวที่
สี่
4ก็คือ condition
อือฮึ
นะครับก็คือว่าเรากู้ บริษัทก็คือกู้ไปทำอะไรแต่ถ้าเป็นบุคคลก็คือว่าถ้าเราจะกู้เนี่ยเขาก็จะดูเช่น
ค่ะต้องมีเงื่อนไขด้วย
อาชีพเราเป็นอาชีพอะไร
อืมมีความมั่นคงหรือเปล่า
นะครับเพราะว่าบาง เป็นอาชีพมีความมั่นคงไหมหรือว่าเงื่อนไขของรายได้เนี่ยเป็นยังไงนะครับว่าเป็นเรื่องของ seasonal หรือว่ามีความแน่นอนแล้วก็ตัวสุดท้ายคือหลักประกัน
อืม ค่ะ
การกู้บางอย่างจำเป็นต้องใช้หลักประกันเพราะมีวงเงินสูงนะครับการกู้บางอย่างอาจจะไม่มีหลักประกัน
อือฮึ อืม
นะครับฉะนั้นอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของการกู้ฉะนั้น 5C เนี่ยครับคือตัวปัจจัยฉะนั้นไอ้เรื่องประวัติข้อมูลเครดิตหรือก็เรียกเป็นแค่หนึ่งฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเรามีประวัติดีหรือไม่มีประวัติเลยเนี่ยสถาบันการเงินบางทีก็ไม่ให้กู้
เป็นหนึ่งใน ค่ะ อือฮึ อ๋อ
นะครับ นั่นก็เป็นสิ่ง
แล้วทำยังไงดีคะสำหรับคนที่ไม่มีประวัติการกู้ยืมแต่อยากจะกู้เพราะว่าไม่มีข้อมูลในเครดิตบูโรใช่ไหมคะเขาก็จะไม่รู้ว่าจะประเมินยังไงคุณนิวัฒน์มีคำแนะนำหรือว่ามีทริคอะไรให้กับเขาบ้างคะ
ครับ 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 จริงๆแล้วก็อย่างที่เรียนว่ามันมี5ตัว
อือฮึ
ฉะนั้นมันก็จะเหลืออีก4ตัวที่จะช่วยเราแต่นี้ตัวแรกเลยมันไม่มีเลยประวัติไม่มีจะทำยังไง
ใช่ค่ะ
ก็ต้องไปดูว่าไอ้ตัวอื่นๆเนี่ยเราพอจะพึ่งพาได้ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือบางทีเนี่ยไอ้ประวัติเรื่อง
อือฮึ
หลักประกันเรื่องไอ้ collateral คือหลักประกันเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเราอาจจะสร้างประวัติเริ่มจากการที่ขอสินเชื่อง่ายๆก่อนบัตรเครดิต
อือฮึ
นะครับซึ่งเป็นพื้นฐานเลยแต่บางทีเขาไม่ให้ก็เอาเงินฝากไปวางละ
อ๋อเป็นหลักประกัน
เป็นหลักประกัน พอเงินฝากไปวางเป็นหลักประกันมันก็เริ่มจะมีสินเชื่อบัตรเครดิตได้พอมีสินเชื่อบัตรเครดิตได้มันก็เริ่มมีประวัติฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีการอันหนึ่งที่เราจะสร้าง
ค่ะ ประวัติ เครดิต
C ตัวแรกของเราให้เกิดขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่ง
อือฮึ
อันนี้อนาคตนะครับที่เราพูดถึงกยศ.กู้ยืมเพื่อการศึกษาอะไรเนี่ยที่ว่าจะเข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วถ้าน้องๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีการชำระ ไอ้นี่ครับคือประวัติแรกที่ตั้งแต่ท่านเรียนเลย
ตั้งแต่เรียน
นะครับพอจบปั๊บเนี่ยถึงจะต้องเริ่มชำระตัวนี้ครับจะช่วยถ้าเราชำระปั๊บเราก็เริ่มมีประวัติที่ดี
อืม เป็นประวัติที่ดีด้วย
มันก็จะส่งผลให้กับเราเข้าถึงสินเชื่ออื่นๆได้ง่ายขึ้น
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะประวัติสร้างได้นะคะแต่ว่าขอให้สร้างประวัติที่ดีไว้เพื่อการกู้ในอนาคตเช่นกู้ในสิ่งจำเป็นอย่างที่เราคุยกันก็คืออย่างกู้ซื้อบ้านที่อยู่อาศัยเป็นต้นนะคะนี่เป็นการขยายความเข้าใจนะคะว่าเครดิตบูโรไม่มีหน้าที่แล้วก็ไม่มีบทบาทที่จะไปทำเรื่องของการติดแบ็คลิสต์ให้กับใครเป็นเพียงผู้รวบรวมข้อมูลแต่ว่ายังมีเงื่อนไขต่างๆที่แต่ละสถาบันการเงินเขาพิจารณาขึ้นมาแล้วก็เอามาประกอบกันแล้วก็จะตัดสินใจให้กู้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับสถาบันการเงินนั้นๆค่ะ
นะครับ ใช่ครับ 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 ครับ ใช่ครับ ครับ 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 ครับคุณเฟิร์นครับในพูดถึงเครดิตบูโรละ
อือฮึ
ก็อยากจะเสริมนิดนึงคือการเก็บข้อมูลของเขาเนี่ยนะครับก็คงจะเก็บนะครับตามประวัติจริงๆว่ามีการผิดนัดชำระหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยหลายๆคนคิดว่าเอ๊ะ เรามีประวัติผิดนัดชำระแล้วเขาเก็บนานขนาดไหน
อืม
นะครับก็คือเครดิตบูโรเขาก็จะเก็บประวัติล่าสุดเนี่ยนะครับแล้วก็เก็บนานไปอีก3ปี
ค่ะ
นะครับบางคนก็คิดว่าเอ๊ะ ผมผิดนัดมาตั้งแต่10ปีที่แล้ว
ทำไม
ทำไมมันยังอยู่อีก
ใช่ค่ะ
ความจริงก็คือว่าผิดนัดแล้วเนี่ยมันต้องชำระ
อา
คือถ้าไม่ชำระเนี่ยทุกๆเดือนเราก็ยังเป็นหนี้อยู่เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ออกสักทีนะครับฉะนั้น
ก็ยังอยู่ <laughs> ค่ะ
ก็คือว่าเครดิตบูโรเนี่ยจะเก็บไว้นะครับ3ปีนับจากวันชำระครั้งสุดท้าย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าประวัติที่เคยผิดนัดเนี่ยจะหายไป
ก็เมื่อชำระแล้ว
ก็ต่อเมื่อมัน ได้มีการชำระแล้วเมื่อ3ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญสิ่งที่2ที่อาจจะต้องหลายคนมักจะพูดถึงว่าเอ๊ะ ผม ติดแบ็คลิสต์ได้ยังไงหรือติดเครดิตบูโรได้ยังไงมีประวัติในเครดิตบูโรได้ไงทั้งที่ไม่ได้กู้เอง
ค่ะ อือฮึ
คิดว่าการค้ำประกันมีข้อมูลอยู่จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ว่าเครดิตบูโรเนี่ยเราเก็บเฉพาะเรื่องของสินเชื่อ
อ๋อ ไม่เกี่ยวกับการค้ำประกัน
เขาไม่เก็บเรื่องการค้ำประกันนะครับแต่หลายๆคนอาจจะเข้าไปมีประวัติอยู่ในเรื่องของสินเชื่อบางตัวที่ตนเองเข้าใจว่าตนเองไปค้ำประกันแต่แท้ที่จริงแล้ว
ตนเองไปขอสินเชื่ออ๋อ
ไปกู้ร่วม บางทีเนี่ยน้องกู้ วงเงินไม่พอแบงก์บอกเอาพี่มากู้ด้วยเอาพี่เข้าไปกู้โดยไม่รู้เพราะว่าเป็นหน้าที่ของน้องต้องชำระเพราะช่วยให้น้องได้สินเชื่อดังกล่าวถูกไหมครับแต่ท้ายที่สุดเวลา
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ผู้กู้เองเนี่ยผิดนัดผู้กู้ร่วมก็ผิดนัดไปด้วย
อ๋อ
นะครับอันนี้ก็ต้องระวัง
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีรายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะทีนี้เรามาคุยเรื่องของการแก้เครดิตเสียกันดีกว่านะคะการจัดการแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเครดิตเสียในอนาคตจัดการสำหรับคนที่เครดิตเสียแล้วแล้วก็ป้องกันสำหรับคนที่ไม่อยากให้เกิดเครดิตเสียทำยังไงบ้างคะคุณนิวัฒน์
นะครับ ใช่ครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าการจัดการก็คือการป้องกัน
ค่ะ
นะครับฉะนั้นสิ่งแรกเนี่ยเราจะจัดการยังไงก็คงต้องบอกว่า ต้องถ้ามีปัญหาเรื่องหนี้ถ้ามีหนี้เนี่ยสิ่งที่เรา สำคัญที่สุดคือเราต้องคอมมิต
อือฮึ
ต้องมีความมุ่งมั่นก่อนว่า เมื่อเราไปกู้เขาแล้วเนี่ยสัญญาต้องเป็นสัญญา
ค่ะ
มีหนี้แล้วต้องชำระนะครับอย่าให้มันเป็นหนี้ข้ามชาติ
ค่ะ อือฮึ
นะครับเป็นหนี้ชาตินี้ก็ต้องใช้ชาตินี้อย่ารอไปใช้ชาติหน้า
ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะเดี๋ยวดอกมันจะเยอะ
นะครับอันที่ 2 ใช่ครับถ้าชาติหน้านี่ไม่ต้องใช้แล้วครับ
<laughs> ค่ะ
นะครับอันที่2คือตีกรอบ
อือฮึ
จำกัดการใช้ที่เท่าที่จำเป็นนะครับเว้นเสียแต่เรา มีรายได้มีเงินพอละ
อือฮึ
อยากจะใช้เพื่อความสะดวกสบายอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่นั่นหมายว่าเราต้องดูก่อนว่าเรามีรายได้เพียงพอหรือเปล่านะครับ
กำลังถึงไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
อันที่ 3ต้องบอกลาเลยหนี้นอกระบบ
ค่ะ ห้ามเด็ดขาด
แตะไม่ได้เลยครับเพราะผมไม่เคยเห็นใครมีหนี้นอกระบบแล้วบอกว่า
สบายจัง
สบายใจจัดการเรื่องหนี้ได้เพราะว่าหนี้นอกระบบเนี่ยมันเป็นหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงมาก
อือหือ
จะทำอะไรล่ะครับจะประกอบอาชีพอะไรเพื่อจะเอาเงินมาชำระหนี้นอกระบบได้ใช่ไหมครับ
แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจ่ายแต่ดอกเบี้ยด้วยเงินต้นก็ยังคงอยู่ไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรื่อยๆแล้วก็ต้องจ่ายดอกทุกวันไม่รู้เมื่อไหร่จะสิ้นสุด
ใช่ครับ ใช่ครับ
และสำหรับคนที่มีอยู่แล้วล่ะคะคุณนิวัฒน์เขาควรจะบริหารหรือว่ารีบๆหลุดจากวงจรหนี้นอกระบบยังไงดี
ก็ต้องหาเงินมาชำระแล้วครับนั่นหนี้นอกระบบนะครับแล้วก็ให้หนี้เนี่ยเป็นหนี้ในระบบซะ
อือฮึ ค่ะ
นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ หนี้ในระบบแต่เป็นหนี้ในระบบซึ่งบางครั้งเนี่ยมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงแล้วก็พยายามเลี่ยงถ้าไม่จำเป็น
ค่ะ อือฮึ
นะครับโดยเฉพาะ หนี้ทั้งหลายที่โทรมาทางโทรศัพท์
ค่ะ
อยากจะขยายวงเงินให้เราอย่างที่เราเคยคุยกันไปแล้วว่าบางครั้งเนี่ยเรามีหนี้หนึ่งหนี้พอใกล้เต็มวงเงินมีคนโทรมาบอกให้ช่วยขยาย
อือฮึ
นะครับมีความจำเป็นใจดีจังแหมอยากให้ใจดีอย่างนี้ทั้งตอนให้กู้และตอนตามหนี้จริงๆ
ใจดีจัง <laughs> แต่เป็นไปไม่ได้
นะครับแต่ไม่ค่อยเป็นไปได้นะครับฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับแล้วก็ใช้เท่าที่จำเป็น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับ อยู่ห่างๆชีวิตที่เป็นเงินผ่อน
อืม
ชีวิตเราไม่ควรจะอยู่กับการผ่อนตลอดเวลานะครับควรจะ
ค่ะ
เป็นหนี้ไม่จำเป็นถ้าต้องมีหนี้เป็นสินเชื่อที่จะต้องผ่อนก็เท่าที่จำเป็นนะครับ
มีคนเคยตั้งคำถามเหมือนกันค่ะคุณนิวัฒน์ว่าเอ๊ะทำไมสถาบันการเงินหรือว่าผู้ผลิตสินค้าขายสินค้าใจดีจังให้เราผ่อนดอกเบี้ย 0% แล้วก็ทั้งๆที่เราเนี่ยก็จ่ายเดือนละน้อยๆแล้วก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยอะไรเลยเฟิร์นก็เลยตอบแบบด้วยความเข้าใจส่วนตัวไปนะคะไม่แน่ใจถูกหรือเปล่าต้องให้คุณนิวัฒน์ช่วยชี้แจงว่ามันเป็นการปลูกนิสัยปลูกฝังนิสัยการผ่อนชำระให้กับเราไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะติดนิสัยการผ่อนจนพร้อมที่จะผ่อนแม้จะมีดอกก็ตามไม่แน่ใจว่านี่เป็นหลักการที่ธนาคารเขาใช้หรือเปล่าเพราะว่าเขาก็ตั้งคำถามว่าธนาคารได้อะไรผู้ผลิตสินค้าได้เงินครบแน่นอนแม้จะช้าหน่อยแต่ธนาคารได้อะไรกลับไปถ้าให้ผ่อน
ครับ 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 ครับ
0% 12 เดือนนะคะ
โอเค ครับสิ่งนี้เนี่ยผมคิดว่าอย่างนี้ครับอาจจะส่วนหนึ่งอาจจะเป็น อย่างที่คุณเฟิร์นว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยสถาบันการเงินก็คือสมมุติถ้าลูกค้าไม่ได้ซื้อของไม่ได้สถาบันการเงินก็ไม่มีธุรกิจ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับเพราะว่าธุรกิจที่เขาได้คือ เวลาลูกค้าไปซื้อของเนี่ยร้านค้าเขาก็จะได้ เวลาซื้อของ100 นะครับร้านค้าจะได้รับแค่97 98 96 97แต่ตัวสถาบันการเงินเนี่ยจะได้รับ
ค่ะ อือฮึ
ส่วนหนึ่งก็คืออีก4บาท
อ๋อ
4% 5% ไอ้
ค่ะ
4% 5% เนี่ย ตัว ธนาคารที่เป็นเจ้าของบัตรเนี่ย
อือฮึ
ก็จะได้ส่วนหนึ่งอาจจะ 2% หรือยังไงก็ตามสิ่งนี้แหละครับคือสิ่งที่เขาได้มา
อืม
ในการให้เครดิต
ค่ะ
นะครับแล้วก็การให้เครดิตอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มอำนาจในการซื้อเพราะไม่งั้นมันก็ไม่เกิดการซื้อขึ้นนะครับ
ค่ะแล้วก็ไม่มีธุรกรรม
ฉันใช่ครับ
อือฮึ
นะครับกลับมาที่ประเด็นว่าแล้วเราจะป้องกันยังไงนะครับชีวิตเงินผ่อนอยู่ห่างๆนะครับ
ค่ะ
ใช้บัตรเครดิตเนี่ยอย่างที่บอกว่าโทรมาบอกว่าเดี๋ยวเพิ่มให้อีกหรือว่าเดี๋ยวเราไปขอใบอื่นก็ยังขอได้เวลาใบนี้ใกล้เต็มฉะนั้นอันนี้เป็นการสร้างวินัยที่ไม่ดี
ค่ะ อือฮึ
นะครับเราควรจะใช้เท่าที่วงเงินที่เรามีความสามารถในการชำระมีหลายใบเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกเราใช้ไม่เยอะเพราะว่าไอ้ใบนี้กับใบนั้นมันเก็บค่างวดคนละงวดแล้วมันก็ใช้ทันนะ
ค่ะ อะฮะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องระวังนะครับฉะนั้นมีบัตรเครดิตผมว่าก็มีสักใบเดียวหรืออาจจะมีสักใบหนึ่งสองใบก็ยังพอไหวแต่อย่ามีให้มากเกินไปเพราะนั้นจะทำให้เรางงกันเองว่าตกลงให้เราใช้เงินไปเท่าไหร่ละนะครับ
ค่ะอือฮึ
อีกอันหนึ่งก็คือใจแข็งครับเมื่อถูก
ยืมเงินอืม
ยืมเงินอันนี้ต้องระวังเพราะว่า แหมจริงๆเดี๋ยวนี้สถาบันการเงินเข้าถึงง่ายจะตาย
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ถ้ามีใครมายืมเงินเรานี่แสดงว่า
สุ่มเสี่ยงละ
สงสัยสถาบันการเงินเขาไม่ให้แล้วหรือไงฉันต้องระวังนะครับเลือกจ่ายหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงก่อน
<laughs> ค่ะ เหมือนที่คุณนิวัฒน์บอกไว้
อันนี้เป็นเรื่องการบริหารผมว่าคิดว่าจำเป็น
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราใช้เงินทำงานให้เรา
อืม
นะครับเวลาเรามีหนี้หลายๆประเภทหนี้สินเชื่อบ้าน 5%
ค่ะ
หนี้บัตรเครดิต 20%
อือฮึ
นะครับเราก็พยายามจะจ่ายหนี้แต่ทุกอันต้องจ่ายให้ตรงตามงวดก่อน
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ไปจ่ายตัวใหญ่ก่อนแล้วตัวหนี้ดอกเบี้ยน้อยๆเนี่ยผิดนัดอันนี้ก็ไม่ถูก
ค่ะ
นะครับต้องจ่ายทุกอันให้ตามเกณฑ์ก่อนนะครับแล้วถ้ามีเงินเหลือก็จ่ายตัว ที่มีดอกเบี้ยสูงนะครับอย่ามาจ่ายถึงบ้านจะเป็นล้านเก็บไว้ก่อนเขาให้เราตั้ง30
ค่ะ
ปีบัตรเครดิตเนี่ยบอกว่าโอ๊ย ไม่มีไม่ใช้ไปได้เรื่อยๆไม่มีแต่ว่าบัตรเครดิตเนี่ยมันหมุนครับแล้วดอกเบี้ยมันสูงฉะนั้นก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยบัตรเครดิตก่อนนะครับ
ดอกเบี้ย ใช่ค่ะ อือฮึเลิกจ่ายหนี้ดอกเบี้ยสูงๆก่อนนะคะแล้วก็
ครับ และ
อีกอย่างหนึ่งคือ
อีกเรื่องถัดไป ตะกี้เกี่ยวกับบัตรเกี่ยวกับเครดิตบูโรนะครับแต่อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเครดิตบูโรเท่าไหร่แต่ว่ามันก็สร้างหนี้ให้เราได้ก็คือ
ใช่ค่ะ
อย่าค้ำประกันส่วนตัวการค้ำประกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราเข้าไปเป็นลูกหนี้แล้วสถาบันการเงินเนี่ยเวลาให้ค้ำประกัน
อืม
ก็มักจะให้ค้ำประกันที่เราเรียกว่าอย่างลูกหนี้ร่วม
ค่ะ
ความหมายมันคือว่าถ้าลูกหนี้คนหลักเนี่ย
ผิด
จ่ายเงินไม่ได้เนี่ยเขามาตามจากเราได้เลยทันทีแล้วบางทีก็ตาม
ผิดนัด อืม
ไม่ใช่แค่ตอนกู้เนี่ยกู้ร้อยแต่เวลามาตามเราเนี่ยทั้งร้อยบวกกับดอกอีก
ค่ะ พร้อมดอกด้วย โอ
นะค้รับฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังอย่า
เพราะเราไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับถ้าไม่จำเป็นอย่าค้ำประกันส่วนตัวนะครับ
ค่ะ ถัดมา
เรื่องถัดไปก็คือปรึกษาผู้รู้เมื่อถูกเอาเปรียบ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะถูกเอาเปรียบในเรื่องอัตราดอกเบี้ยเวลาเราพูดถึงอัตราดอกเบี้ยเราต้องรู้ที่เป็นเรียกว่า effective rate ที่เราเคยพูดกันไปใน
อืม ในครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราถูก ตามหนี้ก็ต้องถามผู้รู้ว่าการตามหนี้เนี่ยอย่างเงี้ยมันถูกต้องไหมจะแก้ไขอย่างไรนะครับรวมทั้งผมว่าดีที่สุดกลับเข้าไปคุยกับธนาคารเวลาเป็นหนี้นะครับคุยกับเขาเพื่อให้เขาเห็นว่าเราไม่ต้องการจะหนีหนี้
อือฮึ ค่ะ อืม
แต่เราตั้งใจจะมาชำระแต่โอเคถ้ามันชำระไม่ชำระไอ้หนี้อย่างเงี้ยวันนี้ไม่ได้ขอเปลี่ยนหลักเกณฑ์หน่อยได้ไหม
ค่ะ อือฮึ
เช่น
หยวนๆกันหน่อย
ขอจ่ายเงินต้นก่อนเพราะว่าดอกเบี้ยเวลาเราจ่ายเงินเนี่ยทุกครั้งที่เราจ่ายเข้าไปหักดอกเบี้ยก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วค่อยมาหักเงินต้น
ถูกต้อง
ฉะนั้น มันก็ถูกคำนวณดอกเบี้ยอยู่ทุกครั้งเรื่อยๆบนเงินต้นที่ไม่ลดนะครับฉันก็ขอเขาบอกว่าของ
เงินต้นก็ไม่ลดเลยสักที ค่ะ
ชำระเงินต้นก่อนนะ
เงินต้นก่อนเขายอมไหมคะคุณนิวัฒน์
ผมคิดว่าเมื่อมันเป็นหนี้แล้วสถาบันการเงินเขาอยากได้เงินต้นคืนอยากได้เงินคืน
อืม
นะครับถ้าเขารู้ว่าเราไม่มีความสามารถชำระปล่อยไปก็เป็นหนี้เสีย
เป็นหนี้ศูนย์
เอาผมว่าเอานะครับหรือไม่ถ้าเป็นเรื่องของสินเชื่อบ้าน
สักหน่อย ค่ะ
นะครับในบางครั้งเราอาจจะมีเงื่อนไขที่ รายได้เรา เกิดสะดุด
ค่ะ
นะครับรอตกเบิกรออะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือไปขอเขายืดหนี้
อืม
นะครับรายได้เราอาจจะลดด้วยอะไรก็ตามเนี่ยก็ไปขอยืดหนี้ก็คือ
อืม
จ่ายนานขึ้นหน่อยจากบ้านเคย15ปีขอเป็น20ปี
ค่ะ
เงินงวดมันก็เล็กลงเราก็ไม่ผิดนัด
ค่ะ อือฮึ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำได้แต่ถ้าเป็นหนี้เยอะๆจริงๆอันนี้ก็ต้องคุยกับสถาบันการเงินขอเขาลดหนี้สักหน่อย
อืม
ขอชำระเงินต้นก่อนขอลดอัตราดอกเบี้ยไอ้20%เนี่ยไม่ไหวนะครับฉะนั้นขอเป็นสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยที่เรารับได้แล้วก็มัน
ค่ะ
cover ต้นทุนของธนาคาร
ค่ะ
ผมว่าอันนี้คุยกันได้
อือฮึ
นะครับ
ถือว่าเป็น 12 เคล็ดลับนะคะที่ทำให้เราสามารถจัดการปัญหาแล้วก็ป้องกันปัญหาเครดิตเสียได้นะคะเชื่อว่าถ้าทุกคนใช้เคล็ดลับเหล่านี้ทั้งหมดแน่นอนว่าเรื่องปัญหาเครดิตเสียจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นน้อยที่สุดอย่างไรก็ตามนะคะเดี๋ยวคุณนิวัฒน์ยังอยู่กับเราเพราะว่าพอดีเวลาหมดแต่ว่าเรื่องที่เราจะคุยกันต่อมีอีกเยอะเลยโดยเฉพาะเรื่องของการรีไฟแนนซ์หรืออีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่คุณนิวัฒน์เรียกว่าเป็นการ modify หนี้นะคะเดี๋ยวว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวชวนคุณนิวัฒน์มาคุยต่อเนื่องนะคะส่วนวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับคุณนิวัฒน์
ได้ครับ
กาญจนภูมินทร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินที่มาร่วมพูดคุยกับเราใน Smart Money กระเป๋าตังกระเป๋าตุงนะคะกับวิธีจัดการเครดิตเสียขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาของรายการลงแล้วนะคะพูดคุยกันได้ผ่านช่องทางเดิมนะคะ Facebook Fanpage ค่ะ Smart Money ขีดล่าง Money Channel นะคะจะตามดูย้อนหลังหรือว่าตามดูใน YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะพิมพ์คำว่า Smart Money กระเป๋าตังกระเป๋าตุงเข้าไปก็จะพบทุกๆตอนที่นำเสนอในทุกๆวันศุกร์ด้วยค่ะวันนี้เฟิร์นและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทย